สวัสดีครับมื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอ สส.เจ็กสิพาพี่น้อง FC มาเบิ่งไม้ประดู่ลายนะครับเนาะเป็นอีกไม้ชนิดหนึ่งที่มีราคาสูง อันลักษณะมันก็เป็นต้นที่หอมนะครับแก่นที่หอมไม้ประดู่ลายเฮานะครับก็มื้อนี้ก็มีกกน้อยนะครับเนาะก็สิพามาเบิ่งลักษณะการปลูก
เขาก็ปลูก
และก็ปลูกไว้จักปีครับ แล้วก็สิมาถามผู้ปลูกกับมือเลยครับนี่ครับ มาเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อยมาจากไหน
ปลูกได้ ครับ
อันกกประดู่ลายนี่ท่านเป็นคนปลูกเองเลยเนาะท่านว่า
ครับผมครับ
เอามาจากไสกอเบี้ยเฮานี่ครับ
มาจากเมืองลาวครับเขาว่าได้ซื้อมานำเขาจากเมืองลาวครับ
ซื้อมาเบี้ยจักบาท
ประมาณ50 บาทครับ
เบี้ยหนึงเนี่ย
ครับ
อ๋อ มาจากต้น
สองต้นครับมาปลูกลองเบิง้
โอ ครับครับ
ที่ไงหรือบ่ไงนะครับลองทดสอบเบิ่งก่อนครับ
แม่ครับ มาทดสอบเบิ่งเนาะ
ครับครับครับ
วันนี้การสิพามาเบิ่งลักษณะต้นมันครับนี่ครับ ต้นประดู่ลาย ลักษณะจะเป็นต้นเรียบๆนะครับเนาะปลูกได้3 ปีเป็นต้นเรียบๆเดี๋ยวจะพาเบิ่งลำต้นเลยจะพาเบิ่งลักษณะใบ นี่ปลูกได้3 ปีแล้วครับก็ ใหญ่เติบแล้ว ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่ง หรือว่าใครบ่เคยเห็นกะติดต่อมาได้ครับ ตำบลดงเมาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนี่ครับ ไม้ประดู่ลาย ต้นแรก ที่ผมเห็นนะครับในแถบนี้เป็นต้นแรกของผมที่เห็นอันนี้เขาปลูกได้กี่ปีก่อน
3 ปีครับ
ปลูกมาได้ก็3 ปีเลยครับ ใหญ่เลยเด้
ครับใบกำลังออกใบครับ ใบกระลุน
ใบกำลังออก
ครับ อันโต
ต้นนั้นออกเลยเหรอ
ครับตัวนั้นมันอยู่ลมคมนะครับเลยออกมันบ่พลิกใบครับมันใบบนบ่ลนครับ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งลักษณะใบมันหน่อย
เป็น
ไปเป็นลักษณะใบมันต้นนี้ โอ้นี่ โอ้ครับ
คือใบบักยม
นี่คือภาพเบิ่งลักษณะใบครับกับเบิ่งเอาครับ ผมก็บอกบ่ถูกเลยว่าคล้ายใบหยังคล้ายใบดูก็บ่คล้ายปานใดใบบักยมก็บ่คล้ายปานใด ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะ
ครับครับ
นี่ครับเป็นต้นที่2นะครับ
เนี่ยครับ มันอยู่ในลมครับ มันอยู่ในห่มมันหลด บ่ใหญ่อยู่ในนอก มันอยู่แดดมันหลดใหญ่
ได้รับอากาศได้รับอากาศต้นนอกได้รับอากาศแล้วใหญ่ไวกว่า
ครับ
จะปลูกพร้อมกัน
ครับครับมือเดียวกันครับ
จักปีจังจะได้ตัดครับ
คาดว่าจักปีเราจะได้ตัดถึงจักแล้วเนาะ
มันยังบ่ฮู้เลยครับไว้ประมาณเบิ่งเขาก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
ปลูกไปเรื่อยเนาะบ่ต้องคำนวณมัน
ครับ ครับ ลองเบิ่งซื่อ
ครับ
ครับ
โอ้ พอมีใหม่
ขายคันขายกิโลจังหวัดครับ ตามที่ได้ยินข่าวถามเพิ่น
ถ้าตามที่ได้ยินข่าวเฮานี่ขายได้กิโลจักบาทไหม
ว่า1,000 2,000พุ่นแหล้วครับ
โลนึงนะ
ครับได้ยินเขาว่าได้ยินเขาเว้าดอก
โอ้ไม่ เขาก็เว้ามา <laughs>
เขาเว้ามา
ขายโลละ1,000 2,000หมดแล้วครับมันเป็นแก่นเนี่ยมันหอมหมดละมันใหญ่ซะก่อนยังว่ากันอีกทีนึง
ใหญ่ เป็นไม้มงคลนะครับเขาว่าไม้มงคลผมก็บ่ง เขาว่าลองเบิ่งดูไม้ประดู่ลายเขาว่าลองปลูกลองเบิ่งอยู่เขาว่า
เอาไป
นะครับ
สำหรับไม้ประดู่ลายนี่ก็ตามกระแสข่าวมาเขาว่าไปสกัดเอาน้ำมันมันนะครับเนาะไปสกัดเอาความหอมของมัน มันก็ขายเป็นกิโลครับไม่ใช่มันเป็นแก่นเป็นหยังขึ้นมาแล้วนะ แต่วันนี้ก็สิมาติดตามเรื่อยๆครับต้นนี้ก็สิติดตามเฮ็ดคลิปไปเรื่อยจนว่ามันสิใหญ่ไปแล้วครับ พยายามเฮ็ดคลิปออกไปกูปีนะครับเนาะว่ามัน สิใหญ่ส่ำใดแล้ว ถ้าผู้ใด มีต้นใหญ่ต้นหยังก็แชร์ออกมาได้ครับเด้อว่ามีต้นใหญ่กว่านี้ก็อยากเห็นนะครับเนาะเป็นไม้ที่ กำลังโด่งดังใน เป็นฤดูนี้เนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมึงไปตัดเอา